มาพูดเรื่องผมบ้าง
อืมมัน
อยาก
มันร้อนใช่ไหม
เออ แล้วจริงๆอยากทำทรงอะไรอยากทำอะไรก่อน
จริงๆก็อยากปล่อยสวยๆเก๋ๆใส่มงกุฎคาด
เออ ว้า ต้องแบบบอกว่าการที่เราจะ เออ เขาเรียกไงทำผมสำหรับวันรับปริญญานะครับซึ่งมันจะมีความชื้นความร้อนหรือว่ายาวนานเนี่ย
อืม อืมอืม
ผมไม่ควรจะหนัก
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเลี่ยงพวกแชมพูหรือ conditioner ที่มีซิลิโคนเพราะซิลิโคนมันไปอาจจะถ่วงน้ำหนักแล้วทำให้ผมมันมันไม่ไม่คงทน
มันดูทิ้งตัวเกินไป
มากไปนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมือเนี่ยมือชอบจังผู้หญิงเนี่ยสางลงเนี่ย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สางลงเนี่ยไม่สางลงไงพอสางลงมือเราชื้น มันก็จะรูดเอ๊ะเราก็บอกว่าทำไมลอนไม่ทนทำไมลอนไม่ทน
อ๋อ ลอน เออใช
อ่าแต่จริงๆนะครับทรงที่ฮิตอีกทรงแล้วสามารถจะใช้ชีวิตได้ง่ายนะครับ
่
ก็คือยังไงหันข้างหันข้างหันข้างหน่อยหันข้าง
หันข้าง
ก็คือการที่เรารวบครึ่งนะครับ อาจจะง่าย ๆก็คือยังไง
อ๋อลบครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นการ อ่าใช่ จับปอยนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็บิด ตึบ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 แล้วอาจจะบิดปุ๊บ
อ๋อ หมุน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 อย่างงี้ด้วยกัน
อ่าไปผูกอยู่ข้างหลังเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เหน็บเจ็บเสร็จ
ง่ายเนาะ
ง่ายมาก อย่างนี้จะบอกว่ามีทรงหนึ่งที่แบบสาวๆทำไมนึกกันไม่ออกทำแล้วสวยมากคือ
ทำไงดีอะ อะไร
รวบขึ้นแล้วปล่อยเป็นหางม้า
โอ้
อ่าลองดิเพราะว่าพี่พี่นั่งอยู่นี่นั่งอยู่ปึ๊
เก๋ๆใช่ไหม
บอ่า
อย่างนี้เหรอ
อ่ารวบสูงต้องสูงด้วยนะครับสำคัญต้องสูงอยู่บนกระหม่อมเลยนี่ต้องมองอ่าปุ๊บ
สูง กระหม่อมเลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่หนูจับผมโอเคไหมพี่ช่วยหน่อย
อ่าหนูจับวงโอเคเดี๋ยวพี่ทำให้อีกทีเดี๋ยวพี่ทำให้แอบแอบทำลองคร่าวๆก่อน
อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ดูไม่ ยังเด็กน้อยยังไงใช่ไหม
เออดูเป็นเด็กน้อยเกินไปนะครับคือเราก็อยากเด็กแต่อย่าเด็กเกินไปนะครับแล้วก็อย่าผู้ใหญ่จนเกินไปนะครับ
อ๋อ
อ่านะครับก่อนจะม้วนผมนะครับก็แนะนำนะครับว่าให้ใส่ผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยปกป้องนะครับ ไม่ให้ผมเสียความชุ่มชื้นไปนะครับเพิ่มความเงางามด้วยนะครับทำให้ผมนุ่มลื่นนะครับเพราะว่าผมทำสีมาอย่างน้องคุณน้องอ่าคุณน้องยูรินะครับก็จะแบบว่านิดนึงนะครับก็มีอาการแห้งนะครับแล้วยิ่งโดนความร้อนเนี่ย ก็จะยิ่ง เสียง่ายกรอบขึ้นอีกเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีแรกกันก่อนนะครับวิธีแรกนะครับเราจะม้วนด้วยการ
กรอบ
บิดตัว เขาเรียกเราเรียกจนชินอ่ะ Babyliss เนาะเรียกจนชินนะครับก็คือหนีบผมไว้ช่วงปลายนะครับและก็หมุนตัว Babyliss เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเนี่ยสามารถขยับได้เห็นไหมฮะขยับบีบขยับแล้วก็ม้วนขึ้นอีกวิธีที่สองนะครับทำยังไงวิธีที่สองจับช่อขึ้นมาฟืบครับก็คือใส่ผมเข้าไปในตัวแกนนะครับและจับผมบิดไปรอบๆตัวแกน นี่ จึ๊บ แล้วก็ค้างไว้ อันนี้อย่าพยายามหนีบนะครับ ค้างไว้ โอเค ลองปล่อยดูฟึบ นะครับ นี่
เด้งเลยไหมคะ
เด้งเลย นะครับ สำหรับการทำผมนะครับ ก็นะครับรวบผมไปข้างหลังก่อนนะครับ โดยอาจจะรวบเนี่ยลงไปด้านล่างก่อน เนื่องจากว่าจะง่ายกว่านะครับ และค่อยๆนะครับ เลื่อนมือ ขึ้นไปข้างบนนะครับ นำผมขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าการที่เรารวบผมให้สูงนะครับ จะทำให้เราดูเด็กกว่านะครับ และจากนั้นนะครับก็ใช้มือจับนะครับ ใช้มือในการจับให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะจับได้ไม่เอ่อเรียบร้อยนักนะครับ สามารถใช้หวีช่วยได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้หนังยาง ในการผูกนะครับ อ่า นะครับ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บิดผมนะครับ บิดผมให้เป็นเกลียวและม้วนไปรอบๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เตรียมกิ๊บสัก สองสาม ตัวนะครับ เพื่อที่จะ เหน็บผม นะครับ ให้แน่นนะครับ ร้อยแล้วนะครับสำหรับ หน้าและผมนะครับ วันรับปริญญาที่ทำด้วยตัวเองได้ <laughs> ตลกตรงปิงปิงเนี่ยแหละ
สวยไหม <laughs> สวยแล้วค่ะ
เออแล้วเป็นไงสรุปว่าจากความคิดเดิมที่ต้องนั่นนู่นนี่นี่นั่นสร้างสรรค์
อืมเยอะแยะอย่างเงี้ยแหละเร็วดีแบบทำง่ายๆแล้วก็แบบสวยได้ทั้งวัน
มั่นใจไหมแล้วเรามั่นใจปัญหาคือต้องถามว่ามั่นใจไหม
มั่นใจ มันมันดูแบบมันทำได้ทุกวันแล้วก็มันก็ดูสวยขึ้นนะอืมไม่ต้องมานั่งพะวงว่าแบบเฮ้ยผมที่ตีโป่งมาจะอยู่ไหม
เออ นะครับ เออเนาะบางคนผมหลุด
อืมอย่างแบบนี้โอเคค่ะโอเคใช่
อ่านะครับ ก็ยังไงนะครับฝากนะครับสไตล์นี้ให้ทุกคนไปทำลองทำกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ วิธีเตรียมผมก่อนที่จะทำเองก็คือใช้อะไรแชมพูที่
ที่ดีก่อน
อ่าแล้วก็เบา
ไม่มีซิลิโคน
ไม่มีซิลิโคนนะครับ แล้วก็ในการจะใช้ความร้อนกับผมควรจะใช้
อ่าที่ผลิตภัณฑ์กันความร้อนก่อน
อ่านะครับ เพื่อช่วยปกป้องความชุ่มชื้นในผมทำให้ผมเงางามนะครับ
ใช่
ยังไงต้องดูแลผมเขาไว้หน่อยนะครับ อ่าสำหรับหน้าก็อย่าเยอะ
โอเคอย่าเยอะอย่าเยอะ
<laughs> อย่าเยอะนะครับ โอเคนะครับ ยังไงวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีนะครับ
บ๊ายบาย